กลับมาพบกับแอดมินนิยายการ์ตูนอีกครั้งนะคะ วันนี้มีเรื่องเล่าสนุกๆเกี่ยวกับหลานสาวมาให้รับฟังกันค่ะ ก่อนจะไปฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อมิกนะครับ ตอนนี้ผมอาศัยอยู่กับพ่อของผม แล้วก็แม่เลี้ยงครับ ส่วนแม่ของผมแยกทางกับพ่อ แล้วก็ไปมีครอบครัวใหม่นานแล้วล่ะครับ ผมจึงเติบโตมากับพ่อ ย้อนไปเมื่อ6 เดือนก่อน พ่อของผมพาผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาให้ผมรู้จัก นั่นก็คือแม่เลี้ยงของผมเอง มิก มิกเอ้ย ออกมาหาพ่อหน่อยสิลูก พ่อมีเรื่องจะคุยด้วย ครับพ่อ เดี๋ยวผมจะออกไปเดี๋ยวนี้นะครับ หลังจากที่ผมรับคำพ่อ ผมก็รีบออกมาหาพ่อทันที และพ่อของผมก็บอกกับผมว่า นั่งลงสิลูก ผมนั่งลงตามที่พ่อสั่ง สายตาของผมก็เลยมองผู้หญิงแปลกหน้าคนนั้น พ่อของผมจึงแนะนำให้ผมได้รู้จักกับเธอ นี่นะพิมพ์ แฟนใหม่ของพ่อเองนะ และนะพิมพ์เขาจะมาอยู่บ้านเรานะ พ่ออยากให้ลูกให้ความเคารพนะพิมพ์เหมือนที่เคารพพ่อจะได้ไหม พ่อพูดจบ ผมก็รีบรับคำพ่อทันที แล้วก็หันไปสวัสดีนะพิมพ์อย่างนอบน้อม ครับพ่อ สวัสดีครับนะพิมพ์ ผมเองต้องจำใจทำตามที่พ่อบอก ถึงแม้ว่าผมไม่ค่อยอยากจะมีแม่เลี้ยงสักเท่าไหร่ก็ตาม สวัสดีจ้ะมิก แหม มิกนี่หล่อเหมือนที่พ่อของมิกบอกนะเลยนะ ให้นะได้ดูแลมิกกับพ่อนะจ๊ะ ผมส่งยิ้มแล้วก็พยักหน้าแทนคำตอบ แล้วพ่อก็พูดกับผมขึ้นมาว่า เออ นี่อีกแค่3 เดือนเองใช่ไหม ที่เราจะรับปริญญาน่ะ ใช่ครับพ่อ ผมตอบพ่อด้วยเสียงเรียบเฉย เพราะปกติแล้ว ผมก็จะเป็นคนที่พูดน้อยแบบนี้อยู่แล้วครับ พ่อภูมิใจในตัวลูกมากนะมิก ไปพักผ่อนเถอะลูกไป พ่อไม่กวนแล้ว หลังจากวันนั้น ผมก็ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านที่มีแม่เลี้ยงเข้ามาอยู่ด้วย แต่ผมก็สังเกตว่านาพิมพ์ดูแลพ่อผมเป็นอย่างดี จากบ้านช่องที่เมื่อก่อนที่มีผมกับพ่ออยู่กันเพียง2 คน มันก็จะดูรกหูรกตา แล้วก็ไม่ค่อยสะอาดสักเท่าไหร่ ก็จะให้เอาอะไรมากล่ะครับ อยู่บ้านกันสองคนก็มีแต่ผู้ชายทั้งนั้น พ่อของผมเช้าก็ต้องไปทำงาน เย็นก็กว่าจะกลับก็มืดค่ำ ส่วนผมก็เรียนหนักมาก แล้วอีกอย่างบ้านที่มีแต่ผู้ชายอยู่กันสองคน มันก็ไม่ได้เรียบร้อยอะไรเลย จนกระทั่งมีนพิมพ์เข้ามา บ้านก็ดูเป็นบ้านมากขึ้น และผมก็เห็นรอยยิ้มของพ่อมากขึ้นอีกด้วย แต่ก็ช่างเถอะครับ เรื่องของแม่เลี้ยง แล้วถ้าเป็นเรื่องของความสุขของพ่อ ผมจึงปล่อยวาง จนกระทั่งวันหนึ่ง เป็นวันที่ผมเรียนจบปริญญาตอนแรก ผมคิดว่าแม่ของผมจะมาด้วยนะครับ แต่เปล่าเลยครับ แม่ของผมท่านบอกว่าท่านมาไม่ได้ มันก็ทำให้ผมเสียความรู้สึกไปบ้าง แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับ ผมมีเพียงพ่อแล้วก็นพิมพ์มาร่วมแสดงความยินดี ก็พอแล้วล่ะครับ เก่งมากๆเลยลูกพ่อ พ่อมีของขวัญจะให้ลูกนะ พ่อส่งกล่องของขวัญชิ้นเล็กๆให้กับผม อะไรกันเหรอครับพ่อ รับไปสิลูกพ่อให้ ผมรับกล่องของขวัญชิ้นเล็กๆมาแล้วก็เปิดดู ด้านในเป็นกุญแจรถป้ายแดง ผมจึงเอ่ยขอบคุณพ่อไปด้วยน้ำเสียงที่เรียบเฉย ขอบคุณครับพ่อ แล้วพ่อของผมก็ถามกลับมาว่า ไม่ดีใจเลยเหรอลูก พ่อตั้งใจซื้อให้มิกเลยนะ ผมส่งยิ้มให้กับพ่อ แล้วก็บอกพ่อไปว่า ดีใจสิครับพ่อ ดีใจมากๆเลย แต่ผมคิดว่าผมคงไม่ได้ใช้สักเท่าไหร่หรอกครับ ผมได้ทุนไปเรียนต่อต่างประเทศนะครับพ่อ พอผมบอกพ่อเรื่องเรียนต่อ พ่อตกใจมากๆ แล้วก็ถามผมว่า ทำไมจะไปเรียนต่อไม่เห็นบอกพ่อเลยล่ะลูก ผมขอโทษนะครับพ่อ ผมตั้งใจจะบอกพ่อ หลังจากที่รับปริญญานี่แหละครับ แล้วผมก็หันไปบอกกับนพิมพ์ว่า นพิมพ์ครับ ผมฝากน้าดูแลพ่อด้วยนะครับ ตั้งแต่มีน้าพิมพ์ ผมเลยคลายความเป็นห่วงพ่อไปได้มากเลยครับ ผมฝากให้น้าดูแลพ่อด้วยนะครับ จะมิก ถึงมิกไม่ฝากน้าก็ต้องดูแลพ่อของมิกเป็นอย่างดีอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ หลังจากวันนั้นไม่นาน ผมก็ได้กำหนดเดินทางไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ ในวันที่ผมออกเดินทาง ก็มีเพียงแค่พ่อแล้วก็น้าพิมพ์ มาส่งผมที่สนามบิน ครั้งนี้ก็ไร้เงาแม่ของผมอีกเช่นเคยครับ ก่อนที่ผมจะไปขึ้นเครื่อง ผมก็ชะเง้อมองหาแม่จนนาทีสุดท้าย ไปเถอะลูก เดี๋ยวจะตกเครื่องเอานะ แม่คงติดธุระน่ะ ผมเข้าสวมกอดพ่ออีกครั้ง พอจะไปจริงๆ ก็ใจหายนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับ ถึงแม้ว่าแม่จะไม่ได้มาส่งผม ผมก็ได้กำลังใจจากพ่อและก็แม่เลี้ยงของผมเป็นอย่างดี และแล้วผมก็ได้เดินทางไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ ผมใช้เวลาเรียนอยู่ 6 ปี ชีวิตต่างแดนของผมมันเคว้งคว้าง เหงาบ้างเป็นบางเวลา แต่ผมก็พยายามทำให้ตัวเองไม่ว่างนะครับ หลังจากที่ว่างจากการเรียน ผมก็จะหางานทำเพื่อที่จะได้ไม่เบื่อ แถมยังมีรายได้อีกด้วย จนเวลาผ่านไป 6 ปีแล้วครับ ในที่สุด ผมก็ได้กำหนดบินกลับเมืองไทย ผมดีใจมากๆเลยนะครับ เพราะกลับเมืองไทยมาแล้ว ก็จะมีใบปริญญาอีกใบ แล้วก็ผมก็ทำให้พ่อของผมภูมิใจได้ด้วย และวันนี้เป็นวันที่ผมมาเหยียบสนามบินที่เมืองไทยอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่มีใครมารอรับผมเหมือนที่ผมไปหรอกนะครับ เพราะผมไม่ได้บอกพ่อว่าผมจะกลับ ผมตั้งใจว่าจะกลับมาเซอร์ไพรส์ทุกคนนั่นแหละครับ วันนี้ผมกลับเข้าบ้าน บ้านของผมก็ยังเงียบเหมือนเดิม ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ข้าวของทุกอย่างในบ้านถูกทำความสะอาด แล้วก็จัดเรียงไว้เหมือนเดิม ผมเดินมาถึงในครัว กลิ่นอาหารหอมๆที่ผมคุ้นเคย ก็ลอยออกมาจากในครัวครับ ผมตามกลิ่นอาหารนั้นไป ก็พบว่าณพิมพ์กำลังทำอาหารเหมือนเช่นเคย สวัสดีครับณพิมพ์ พอณพิมพ์ได้ยินเสียงของผม เธอก็หันมาด้วยความตกใจ แล้วก็ส่งเสียงร้องเรียกพ่อของผมด้วยความดีใจ พอพ่อได้ยินเสียงณพิมพ์เท่านั้นแหละครับ พ่อก็รีบลงมาจากชั้นบน ท่านเห็นผมท่านดีใจมากๆ แล้วก็สวมเข้ากอดผมทันที ความอบอุ่นที่ผมรู้สึกได้ทุกครั้งที่กลับมาบ้าน ผมก้มลงกราบที่เท้าของพ่อด้วยความคิดถึง แล้วพ่อก็บอกกับผมว่า จะกลับมาทำไมไม่บอกล่ะลูก พ่อกับณพิมพ์จะได้ไปรับ ผมอยากจะกลับมาเซอร์ไพรส์พ่อนะครับ ผมคิดถึงพ่อมากเลยนะครับ พ่อก็คิดถึงลูกเหมือนกัน หลังจากที่เราแสดงความรักกันแล้ว ณพิมพ์ก็จัดแจงจัดโต๊ะอาหาร ผมได้กินข้าวมื้อแรกฝีมือของณพิมพ์ มันเป็นอะไรที่มีความสุขมากๆเลยครับ หลังจากที่ผมกลับมาอยู่บ้านได้สักพัก ผมก็ต้องไปทำงาน ใช้หนี้ทุนที่เรียนต่อต่างประเทศมา ผมได้เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง และนี่ก็เป็นวันแรกที่ผมมาสอนที่มหาลัย การที่ผมได้เปิดตัวกับบรรดานักเรียนที่มหาลัยครั้งแรก ก็มีบรรดานักศึกษาสาวต่างพากันกรี๊ดกร๊าดผมไม่น้อย แต่นักศึกษาก็คือลูกศิษย์ของผมครับ ผมจะคิดเกินเลยกับพวกเธอได้ยังไง เป็นไปไม่ได้หรอกครับ วันนี้หลังจากสอนเสร็จแล้วผมก็ตรงกลับบ้าน แต่บังเอิญเจอนักศึกษาที่เป็นลูกศิษย์ของผมกำลังเดินเข้าซอยอยู่ในหมู่บ้าน ผมจึงบีบแตรทักเธอ อ้าวอาจารย์สวัสดีค่ะ อาจารย์อยู่ที่หมู่บ้านนี้เหมือนกันเหรอคะ เธอเอ่ยถามผม ใช่ ฉันอยู่ในหมู่บ้านนี้แหละ ขึ้นรถสิ เดี๋ยวฉันจะไปส่ง ว่าแต่เธออยู่ซอยไหนล่ะ และนักศึกษาคนนั้นเธอก็บอกกับผมว่า เธออยู่ซอยเดียวกับบ้านผม ผมแปลกใจมากๆเลยนะครับ ไม่คิดว่าโลกมันจะกลมขนาดนี้ เธอบอกที่ที่เธอต้องการจะไป แล้วมันก็มาอยู่ตรงที่หน้าบ้านผม ผมยิ่งแปลกใจไปกันใหญ่ ขณะที่ผมกำลังจะอ้าปากถาม นพิมพ์ก็ขยำทิ้งที่หน้าบ้านพอดี นพิมพ์เอ่ยทักทายผมด้วยความตกใจ อ้าว แล้วนี่พลอยกับมิกมาด้วยกันได้ยังไงล่ะเนี่ย พอนักศึกษานั้นได้ยินที่นาพิมพ์เอ่ยเรียกชื่อผม เธอก็หันมองหน้าผมแล้วพูดขึ้นมาว่า นี่อาจารย์กับนพิมพ์รู้จักกันด้วยเหรอคะ ขณะที่พวกเรากำลังงงกันอยู่นั้น นาพิมพ์ก็บอกว่า เอาอย่างนี้เข้าบ้านกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวไปคุยกันในบ้านนะ พอเข้ามาบ้านแล้ว ผมก็ได้รู้ว่าผู้หญิงที่ชื่อพลอยที่เธอเป็นลูกศิษย์ของผม เธอก็คือหลานสาวของนาพิมพ์ นาพิมพ์บอกว่าพลอยเป็นลูกของพี่สาว แล้วเข้ามาเรียนอยู่ที่กรุงเทพ วันนี้เป็นวันศุกร์ พลอยจึงขออนุญาตแม่ของเธอมาค้างที่บ้านของนาพิมพ์ แต่ก่อนหน้านี้ตอนที่ผมเรียนอยู่ที่ต่างประเทศ เธอก็มานอนค้างที่บ้านอยู่บ่อยๆ แต่เราเพิ่งได้เจอกันเป็นครั้งแรก พอเราทำความรู้จักกันแล้วก็ถึงบางอ้อทันที พลอยเธอเป็นคนน่ารักครับ นิสัย friendly เป็นกันเอง พอเธอรู้ว่าผมเป็นลูกเลี้ยงของนาพิมพ์ เธอก็ดีใจกันยกกันใหญ่ จู่ๆจากที่อาจารย์กับลูกศิษย์ก็กลายเป็นญาติกันซะอย่างนั้น และหลังจากวันนั้นผมกับพลอยเราก็ได้เจอกันบ่อยขึ้น เธอจึงเรียกผมว่าพี่มิก จนเวลาผ่านไป ผมกับพลอยเราสนิทกันมากขึ้นทุกวัน ในวันหยุดเธอก็จะมาให้ผมสอนพิเศษให้ พอเธอบอกว่าเธอหัวไม่ค่อยดี เรื่องภาษาเธอไม่เอาไหนเลย พอพลอยเห็นว่าผมเป็นอาจารย์แล้วก็เป็นญาติของเธอด้วย เธอจึงถือโอกาสให้ผมสอนภาษาให้กับเธอ ผมก็ไม่ปฏิเสธแล้วครับ เพราะว่าพลอยเธอน่ารัก จนเวลาผ่านไปเราสนิทกันมากขึ้น จนผมเผลอใจไปรักหลานของแม่เลี้ยงซะแล้ว ตอนแรกผมก็คิดว่าผมคิดไปฝ่ายเดียวซะอีก แต่เปล่าเลยครับ จนพลอยใกล้จบมหาลัย เธอก็มาเปิดเผยความในใจกับผม เธอเองรู้สึกดีๆกับผมเช่นกัน ถึงแม้ว่าอายุของเราจะห่างกันมากพอสมควร แต่มันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคที่เราจะคบกันหรอกครับ ผมยอมรับนะครับว่าตั้งแต่ผมโตมา ผมไม่เคยรู้สึกดีๆกับใคร เหมือนที่รู้สึกกับพลอยเลย จนกระทั่งวันที่พลอยเรียนจบ แล้วก็มีงานทำ เราก็ยังคบกันต่อเรื่อยมา การที่ผมคบกับพลอย ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายก็ได้รับรู้นะครับ พ่อของผมก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะครับ เพราะว่าผมเป็นผู้ใหญ่มากพอ พอที่จะดูแลและรับผิดชอบเรื่องทางบ้านของพลอยได้แล้ว ก็ไม่ได้ว่าอะไรเช่นกันครับ พ่อกับแม่ของพลอยท่านก็ไว้ใจให้ผมได้ดูแลพลอย หลังจากที่พลอยเรียนจบแล้ว เธอก็มีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่ง ผมจึงตัดสินใจขอพลอยแต่งงาน ตอนแรกผมก็เกรงว่าพลอยจะปฏิเสธนะครับ แต่เปล่าเลย ผมขอเธอแต่งงาน เธอก็ตอบตกลงทันที และในที่สุดผมก็มีครอบครัวที่อบอุ่น โชคดีของผมนะครับ ที่ผมได้พลอยมาเป็นชีวิตคู่ ถึงแม้เธอจะอายุห่างจากผมหลายปี แต่เธอก็ทำหน้าที่เมียที่ดี และก็แม่ของลูกที่ดี โดยไม่ยาก ใช่ครับ พอผมแต่งงานปุ๊บ ผมก็ขอให้พลอยมีทายาทให้กับผมทันทีครับ เธอก็ไม่ปฏิเสธนะครับ นี่แหละครับ ผมถึงได้หลงรักพลอยมากขึ้น เพราะเธอเองทำครอบครัวให้ผมเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมาก และผมสัญญากับพลอยไว้ว่า ผมจะดูแลตัวเธอแล้วก็ลูก เอาไว้แบบนี้นานๆ ผมจะไม่มีวันปล่อยมือพลอยแน่นอนเลยครับ จบแล้วค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กัน